หนูชื่ออีหลาหมิวหมิวจ้า เป็นลูกสาวของพ่อแม่กับแม่ดิว หรือแม่ดุจจ๋าพาแซบมือนี้งานวัดคริสต์มาสอยู่โรงเรียนของหนู อีแม่จ๋ากับอีพ่อจ๋าก็มาเซอร์ไพรส์หนูนำหนูดีใจมากคักเลย ตอนแรกหนูกำลังเล่นนำหมู่อยู่พ่อพ่ออีพ่อจ๋ากับอีแม่จ๋ากำลังยืนจอกเบิงแล้วหนูก็แล่นมากอดอีแม่จ๋าเลยจ้าหนูดีใจมากคักเลยสำหรับพี่ปีป้าป้านานาคนใดที่ทวงหนูมามาหนูเป็นอย่างคือผอมคือจอยแท้หนูก็เป็นแบบนี้มาตั้งเกิดเกิดละจ้าหนูชอบหุ่นแบบนี้หนูบ่ชอบให้เจ้าของอ้วนน้ำหนักหนูขึ้นปีละโลนึงแล้วจ้าแต่หนูเป็นเป็นหุ่นนางแบบเนาะแต่ว่าสุขภาพร่างกายหนูแข็งแรงเด้บ่เป็นอหย่างเลยและอีกอย่างเห็นหนูโตน้อยๆแบบนี้หนูเก่งบักคักเลย หนูปีนต้นไม้เก่งบักคักผู้ใดสิมาแข่งกับหนูบ่หยอกหยอกเด้อจ้าหลังจากนั้นอีพ่อจ๋ากับอีแม่จ๋าก็พาหนูไปซื้อของเล่นเสร็จแล้วหนูก็ไปเล่นน้ำหมูแล้วหนูก็ไปให้อีแม่จ๋ากับกับอีพ่อจ๋าไปเวกับสองคนอีพ่อจ๋ากับกับอีแม่จ๋าหิวข้าวอยู่โรงเรียนหนูมีของขายพร้อมเด้ก็สิเป็นกับข้าวอีพ่อจ๋ากับอีแม่จ๋าเลือกกินก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอยู่โรงเรียนหนูแซ่บบักคักเลยหลังจากกินข้าวแล้วก็เริ่มกะการแสดงก็สิมีการแสดงของชั้นเรียนต่างๆส่วนหนูอยู่ป หนึ่งทับสามก็สิทำการแสดงคือกันอันนี้ก็ก็สิเป็นภาพบรรยากาศของของการแสดงชั้นต่างๆมื้อนี้หนูอยากสิบอกพวกพี่พี่ เอฟ ซี ว่าหนูตื่นแต่งหน้าตั้งแต่ตีห้าเลยเด้อนี่จักมันบ่บันคักคักค่ะการเล่นการการแสดงแบบนี้โรงเรียนก็บ่มีได้แค่จัดงานคริสต์มาสด้วยจ้ะเขามีการชิงโชคพร้อมกะสิมีเครื่องใส่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ของใส่ใส่ต่างๆท่านผู้ใดเอาเอาหางบาดไปไปย้อนแล้วก็เอาเงินผู้ปองปองไปซื้อขนมปังต่างๆ เบิ่งพ่อจ๋ากับอีแม่จ๋าล่อหนูขึ้นมาแสดงโลนหลายรับล่อแล้วกับอีพ่อจ๋ากับอีแม่จ๋าว่าไหนนอนมาเบิดขึ้นเนาะและนี่ถึงคิวหนูแสดงแล้วค่ะเบิ่งพี่พี เอฟ ซี หนูเต้นสวยบ่ค่ะแต่ว่ามือนี้หนูแต่งหน้าจะเต็มบ่เบิ่งคิวหนูคือห่วงกับคือว่าค่ะสวยเด้หมูหนู อยู่ในห้องหวนหลอกหนูว่าสั่นแต่ใจหนูก็ว่ามันงามเด้หนูว่าสนดอกพอวันหนูถามอีแม่จ๋าแล้วอีแม่จ๋าบอกว่างามแค่นี้ก็มั่นใจแล้วค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี เบิงเด้อจ้าพี่พี่ลองพี่พิจารณาเบิงปลาอยู่ตลาดกับหนาอีแม่จ๋าพี่พี่ว่าอันใดสดก็กว่าหนูว่าหนาอีแม่จ๋าสดมาคักเลยเห็นว่ากระไดเนาะอีแม่จ๋าปลาก็คือว่าใส่แอบจักน้อยแน่และเบิงตุ่มขี้แมงวันนี่จ้ะจากตุ่มก็เห็นเบิด แต่ก็สวยค่ะ การแสดงอันนี้หนูก็ได้มีซองลงเบิงคลิปให้พี่พี เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งเลยเลยจ้ากับเพลง Merry Christmas นะนั่นละจ้า
บัดนี้มาฟังเสียงเฒ่าๆของแม่มันก่อนโคตาพากเสียงให้คนน้อยเบิดซ้ำนี้ว่าหยังดอกนางวางในหูบ่หนูรีบไปเล่นค่ะแม่พะนะ <laughs> เออเบิ่งดูพนน่ะยิงในระหว่างที่ลูกฉันขึ้นแสดงนะอีแม่บ่ค่อยเฮ่อเท่าใดเลยค่ะบ่ออกจากหน้าเวทีจักเทื่อแทบสิไปนั่งตีตะมาดอยู่ต่อหน้าลูกละสู <laughs> ปกติงานโรงเรียนแบบนี้เนาะอาจอยหรือว่าน้องสาวก่อนแก้วก่อนค่ำเพิ่นสิเป็นคนมาเด้แต่ว่าปีนี้นางก็ยากเพราะว่าหยังตีนางก็ยากนำงานแต่งงานหยังจังซี่นะต้องจัดเตรียมงานมันก็เป็นปีแรกเลยเด้วันคริสต์มาสที่ฉันได้มางานโรงเรียนลูกอุ้ยละเบิ่งสูหางเคียงจังไดจังคือหน้าบูดแท้แต่ว่าเห็นหน้าบูดจังซี่เด้อมันมันได้สูหลังจากขึ้นเต้นแล้วเพิ่นก็ไปถ่ายรูปร่วมรูปหมู่จากนั้นแม่กับพ่อก็เลยบอกว่าพ่อกับแม่คงอยู่ไม่ได้จบงานนะลูกเพราะว่าอะไรรู้ไหมพ่อกับแม่นี่งอมแล้วเอาก็บ่ได้นอนมาเบิดคืนเนาะสูอันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วกับก่อนแก้วก่อนค่ำบอกเลยว่าตอนนี้เหย้าบ่คัก
แต่ ฉัน
<laughs> แต่ว่ามันแม่นอีหลีได้สูเพื่อลูกเพื่อคนที่เฮาฮักมันก็ลืมความเหน็ดความเหนื่อยที่เฮาบ่ได้นอนมาเบิดคืนเบิดเลยสูนี่แหละเนาะคือเขาว่าความสุขมันลบล้างอีหยังได้ทุกอย่างเลยเด้อุ้ยละเบิ่งมื้อนี้ลูกฉันหน้าจัดเต็มอีหลีละสูใครอยู่ความมันอกมันใจมันนามันโหนกนี่ได้แม่มาเต็มๆค่ะ <laughs>